มงลงแบบไม่ต้องสืบ ต้นอ้อ รินทร์ดาเรศ เจ้าของรางวัล Best Seller คว้า Miss Grand Chumphon 2026 ไปครอง สวยสะกดตอบคำถามฟาดโดนใจแฟนนางงาม งานนี้ PD แม่เป็กกี้ and พ่อไผ่สั่งลุยแบบสุดตัวพร้อมสู้ศึกมงทองระดับประเทศ บอกเลยว่าชุมพรปีนี้ของแท้ไม่ได้มาเล่นๆ ปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่และสมศักดิ์ศรีสำหรับค่ำคืนที่แสนจะตื่นเต้นในการประกวด Miss Grand Chumphon 2026 รอบตัดสินณคาลิปโซคาบาเล่ณเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนท์ท่ามกลางบรรยากาศสุดคึกคักและเสียงเชียร์ผลปรากฏว่า ต้นอ้อ รินทร์ดาเรศ อัคเรศศิรพันธ์ ตัวเต็งโชว์ศักยภาพเหนือชั้นคว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จแบบไร้ข้อกังขาค่ะ
ค่ะเบกกี้นะคะกรพิมลทรัพย์ทีวีเดอร์ค่ะ PD Miss Grand Chumphon 2026 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมไผ่นะครับณัฐนันท์ลอยศรีครับ PD Miss Grand Chumphon 2026 ครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งนะคะ พัฒนชาจังบุรพาค่ะ เป็นทีม R&D นะคะ ของแบรนด์เพอร์ล่าค่ะ ที่เป็นสปอนเซอร์ของมิสแกรนด์ชุมพรปี 2026 ค่ะ
จะบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมาจากการเป็นสปอนเซอร์มาก่อน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือหลงรักเวทีของ Miss Grand มากๆ เพราะว่าต้องบอกว่า passion ตรงกันนะคะ พอ passion ตรงกันเนี่ยคือเรากำลังเฟ้นหานางงามที่แบบว่าจะมาทำ business ร่วมกันกับเราอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยแบบว่าตั้งใจทำมาก แต่ก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้ทำแต่ก็ดีใจและก็เต็มที่ที่ได้ทำค่ะ จริง ๆ ต้องบอกว่าความคาดหวังเนี่ยมีทั้งเรื่องของน้องๆที่เราจะได้เจอนะคะ ต้องบอกว่าเวทีชุมพรเป็นเวทีที่ขลัง ทุกคนบอกว่าขลัง แล้วก็มีแบบว่าเป็นทีมสายแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราคาดหวังว่าจะได้เจอน้องๆที่แบบว่าเก่ง strong ดี แล้วก็ขายเก่งคือตรงตามโจทย์ของมิสแกรนด์ทุกอย่าง ก็คือ 4B นะคะของบอสนวัตเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็คือคาดว่าเราจะได้เฟ้นหาคนที่แบบใช่กับเรา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความคาดหวังก็คือเราจะได้เจอแบบว่ากัลยาณมิตรเขาเรียกว่าสปอนเซอร์ที่น่ารักแล้วคือไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็วันนี้เราได้เจอเนาะก็คือเป็นแบรนด์ของ Pera Clinic นะคะ แล้วก็ Pera Brand ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ทุกคนทำได้ดีมากนะคะ แล้วก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่วันนี้ด้วยนวัตกรรมเอกสิทธิ์ที่ทางแบรนด์เพอร์ล่านะคะ คิดค้นวิจัยและพัฒนามาโดยเฉพาะเนี่ยวันนี้ได้ช่วยส่งเสริมนะคะ แล้วก็เสริมความเป็นออร่าความเปล่งประกายนะคะ ให้เขาเรียกว่าสมมงกับเวทีมิสแกรนด์ชุมพรค่ะ
ทุกคนก็ทำได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ทุกคนก็สมมงแน่นอน แต่ว่ามีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ก็ทุกคนก็รอชมนะครับว่าจะเป็นใครครับ
ต้องบอกว่าเป็น PD มือใหม่ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็พยายามเฟ้นแล้วก็คัดเลือกนะคะ ตามมาตรฐานของชุมพรให้ดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ฝากน้องๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ฝากเชียร์น้องๆ พี่ๆกระเทยเจ้าขาขอฝากน้องๆด้วยนะคะ รักน้องมากๆนะคะ แล้วก็ PD คนนี้จะไม่ทิ้งน้องแน่นอนในการเข้าไปในกองฝากด้วยค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะคือ มิสแกรนด์ชุมพรปีนี้นะคะ เราตามหาคนที่มีความพร้อมทั้ง 4 B ของบอสจริง ๆนะคะ และน้องในเวลาอันสั้นเนี่ยน้องทำออกมาได้ดีมาก เพราะฉะนั้นก็คือฝากน้องนะคะ ฝากน้องในอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะ ช่วยดูช่วยดีช่วยรักช่วยเชียร์น้องด้วยนะคะ วันนี้คือถูกใจ PD มาก
ดีใจมากๆเลยค่ะแบบดีใจแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะสำหรับวันนี้มันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กับอ้อมากๆค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะอ้อขอบคุณทุกคนเลยทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลังอ้อนะคะสำหรับวันนี้ อ้อคือแบบ มันเป็นอะไรแบบเปลี่ยนใหม่ไปเลยสำหรับชีวิตอ้อค่ะ ก็อ้อก็จะทำตำแหน่งนี้ให้ดีที่สุดนะคะอ้อก็จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปลุยกันที่กองใหญ่ค่ะสำหรับอ้อนะคะ ก็จะเชิญชวน หรือว่าทำสื่อออกไปทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยค่ะ ให้คนรู้จักจังหวัดชุมพรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าคิดว่าชุมพรเป็นเมืองทางผ่านนะคะ ยังมีทะเลภูเขาอะไรที่แบบสวยงามมากๆนะคะ ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถนะ แต่งหน้าเองนะคะ เป็น makeup มาก่อนนะคะ แล้วก็มีความรู้อะเกี่ยวกับเรื่องของ beauty จริง ๆนะคะ แล้วก็จริง ๆ เนี่ยตอนนี้คือเขาขายของเก่งด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือเรามาช้าแต่เราจะวิ่งให้ไวนะคะ next station เนี่ยเราจะพัฒนาให้ครบทุกด้านเนาะทั้งเรื่องของspeech ต้องแข็งแรงนะคะ ความรู้ต้องแข็งแรงนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะ มิสแกรนด์เราตามหาเรื่องของ business นะคะ ยอดขายต้องพุ่งลูก ไม่งั้นคือเราก็ใช่ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะก็คือฝากน้องๆด้วยก็ฝากหาด้อมเพิ่มนะคะรับสมัครด้อมเพิ่มจำนวนมากนะคะ
ลุยค่ะ <laughs> ลุยค่ะ
ก็คือฝากมาเป็นด้อมน้องอ้อด้วยนะคะ next step คือรับสมัครด้อมเพื่อมาสนับสนุนน้องนะคะ แล้วเห็นน้องเนี่ยค่อยๆพัฒนาแล้วก็ไปต่อในเวทีใหญ่ค่ะ
ต้นอ้อ รินดาเรศ อัคเรศศิรพันธ์ มิสแกรนด์ชุมพรช่องทางนะคะ การติดต่อของอ้อก็จะมีเป็น Facebook นะคะ ก็คืออ้อรินดาเรศค่ะถ้าเป็น TikTok ก็เป็นต้นอ้อเลยค่ะ ชื่อแบบตรงเลยค่ะ IG ก็อ้อรินดาเรศค่ะ
แล้วแม่ขอฝากนะคะเพจมิสแกรนด์ชุมพรเนาะติดตามน้องได้ที่เพจมิสแกรนด์ชุมพรเดี๋ยวเราจะอัปเดตข่าวสารและศักยภาพของน้องทุกๆวันเลยนะคะ
ด้อม ค่ะใช่
เดี๋ยวมาดูว่าน้องพัฒนาขึ้นไปด้านไหนบ้าง
ใช่
วันนี้นะคะในฐานะตัวแทนของแบรนด์นะคะเพอร์ล่าแบรนด์นะคะและเพอร์ล่าคลินิกค่ะก็มีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าตื้นตันใจนะคะมากๆว่าได้สนับสนุนนะคะเป็นแรงเขาเรียกว่าแรงสนับสนุนหลักเนาะให้กับกองเวทีมิสแกรนด์ชุมพรนะคะที่ได้ส่งเสริมความออร่านะคะเพราะว่าเวทีมิสแกรนด์เนี่ยนอกจากความสวยแล้วนะคะนอกจาก business แล้วเนี่ยเราขาดไม่ได้เลยค่ะคือความมั่นใจนะคะก็ยินดีมากๆที่เพอร์ล่านะคะได้เสริมสร้างความมั่นใจนะคะให้กับน้องๆมิสแกรนด์ค่ะ